เรียนท่านกรรมการทุกท่าน ดิฉัน นางสาววิไลรัตน์บุตรฉัตร ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครสวรรค์เขตหนึ่งค่ะ วันนี้จะมาขอนำเสนอนวัตกรรมทางการจัดการศึกษา ที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ค่ะ นวัตกรรมที่นำมาใช้พัฒนาการอ่าน การเขียน เรื่องมาตราตัวสะกด ด้วยชุดฝึกทักษะเทคนิค Scaffolding โดยตัวดิฉันนำเอาชุดฝึกทักษะของโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูด อ่าน เขียนภาษาไทย มาใช้ในการวิจัยครั้งนี้ ดิฉันได้พัฒนาชุดฝึกทักษะเรื่องมาตราตัวสะกดให้อยู่ในรูปแบบเกมออนไลน์ เพื่อเป็นการกระตุ้นความสนใจและดึงดูดความสนใจให้นักเรียนเกิดความอยากเรียนรู้ ในเรื่องมาตราตัวสะกด และมีความสนุกสนานในการเล่นเกมและได้รับความรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ กระบวนการการนำนวัตกรรมไปใช้ คุณครูนำชุดฝึกทักษะเรื่องมาตราตัวสะกด มาให้นักเรียนที่มีปัญหาเรื่องมาตราตัวสะกด โดยมีการทดสอบก่อนเรียนเพื่อวัดความรู้ความสามารถของนักเรียน จากนั้นครูจะเริ่มสอนเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องมาตราตัวสะกดทั้ง แปด มาตรา เพื่อให้นักเรียนทั้ง แปด คนได้เกิดการเรียนรู้เกิดขึ้น จากนั้นคุณครูจะใช้ชุดฝึกทักษะเรื่องมาตราตัวสะกดทั้ง สิบเอ็ด กิจกรรม มาให้นักเรียนทำและก็อธิบายความรู้ไปพร้อมๆกัน หลังจากเรียนรู้ทุกกิจกรรมแล้ว จะนำสื่อเกมรูปแบบออนไลน์ ให้นักเรียนได้ทดสอบหลังเรียน ทีละคนเพื่อทดสอบระดับความรู้ของนักเรียนหลังเรียนจบแล้วนั่นเองค่ะ หลังจากเรียนรู้กระบวนการการนำนวัตกรรมไปใช้ คุณครูนำชุดฝึกทักษะเรื่องมาตราตัวสะกด มาให้นักเรียนที่มีปัญหาเรื่องมาตราตัวสะกด โดยมีการทดสอบก่อนเรียนเพื่อวัดความรู้ความสามารถของนักเรียน จากนั้นครูจะเริ่มสอนเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องมาตราตัวสะกดทั้ง แปด มาตรา เพื่อให้นักเรียนทั้ง แปด คนได้เกิดการเรียนรู้เกิดขึ้น จากนั้นคุณครูจะใช้ชุดฝึกทักษะเรื่องมาตราตัวสะกดทั้ง สิบเอ็ด กิจกรรม มาให้นักเรียนทำและก็อธิบายความรู้ไปพร้อมๆกัน ผลที่เกิดขึ้นหลังจากการใช้นวัตกรรมชุดฝึกทักษะเรื่องมาตราตัวสะกด ทั้งแบบ on hand และออนไลน์ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนักเรียนทั้ง แปด คน มีพัฒนาการด้านการอ่าน การเขียน เรื่องมาตราตัวสะกดที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ ขอขอบคุณค่ะ